อาจจะสับสนกันมาระยะหนึ่งนะคะสำหรับหมายเลขช่องทีวีค่ะตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมก็อาจจะรู้สึกชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่าจะมีการเรียงลำดับหมายเลขช่องทั้งทีวีดิจิทัล ทีวีช่องดาวเทียมและเคเบิลทีวีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสามสิบหกตามกำหนดของกสทช.ค่ะแต่สำหรับประกาศที่เตรียมจะออกมาผู้ประกอบการรายหลายรายก็เตรียมที่จะยื่นฟ้องต่อกสทช.ว่าจะถูกกระทบติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
การรับชมโทรทัศน์ในปัจจุบันขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ประกอบกิจการว่าต้องการให้ช่องใดอยู่ช่องแรกซึ่งมักเลือกช่องที่มีผู้ชมจำนวนมากเป็นช่องแรกๆแต่ขณะนี้กสทช.ออกประกาศที่ส่งผลทำให้ผู้ประกอบกิจการโครงข่ายต้องออกอากาศตามเลขช่องที่กำหนดเริ่มตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งครอบคลุมถึงการรับชมผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวีโดยต้องล็อกตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปถึงสามสิบหก ส่วนช่องรายการ สามสิบเจ็ดถึงหกสิบ กสทช.ให้อิสระกับผู้ประกอบการโครงข่าย
การจัดเรียงช่องรายการเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง การรับชมทีวีที่ให้บริการเป็นการทั่วไปหรือว่าฟรีทีวีเนี่ยง่ายขึ้น โดยเฉพาะการที่ ทุกแพลตฟอร์มหรือว่าทุกกล่องเนี่ยจะมีหมายเลขเดียวกันในลำดับหนึ่งถึงสามสิบหกซึ่งเป็นทีวีที่เราเรียกว่าฟรีทีวีตั้งแต่วันที่สองธันวาคม
รูปแบบใหม่ประชาชนจะได้รับชมโทรทัศน์ที่เรียงช่องตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบหก แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ได้แก่ช่องหน่วยงานรัฐ กลุ่มช่องเด็ก กลุ่มช่องรายการทั่วไป และกลุ่มช่องทั่วไปความคมชัดสูง กลุ่มแรกหน่วยงานรัฐและราชการมีทั้งหมด สิบสอง ช่อง แต่ขณะนี้ กสทช.ทยอยให้ออกอากาศ สี่ ช่องโดยไม่ต้องประมูล โดยเลขช่องที่หนึ่งเป็นช่อง ห้า เลขสอง ช่อง เอ็น บี ที เลขสาม ไทย พี บี เอส และเลขช่องที่สิบเป็นช่องรัฐสภา ส่วนที่เหลือยังไม่ได้ให้ใบอนุญาต สำหรับช่องที่ประมูลเริ่มจากกลุ่มช่องเด็กเยาวชนและครอบครัวมีด้วยกัน สาม ช่อง เริ่มตั้งแต่เลขช่องลำดับที่ สิบสาม เป็นช่อง สาม Family เลขที่ สิบสี่ เป็นช่อง เอ็ม คอร์ด Family และลำดับเลขที่ สิบห้า เป็นช่องโลกา ปัจจุบันโลกาขอยกเลิกประกอบกิจการ ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของกสทช.และศาลปกครอง ส่วนกลุ่มช่องข่าวสารและสาระมี เจ็ด ช่องเริ่มที่เลขลำดับที่ สิบหก เป็นช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เลขที่ สิบเจ็ด ช่องไทยทีวี เจ้าของช่องขอยกเลิกประกอบกิจการ เลขที่ สิบแปด ช่อง New ทีวี เลขที่ สิบเก้า เป็นช่อง Spring News เลขที่ ยี่สิบ เป็นช่อง Bright ที วี เลขที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นช่อง Voice ที วี และเลขที่ ยี่สิบสอง เป็นช่อง Nation ที วี ส่วนประเภทช่องรายการทั่วไปจะเริ่มที่เลข ยี่สิบสาม เป็นช่อง Workpoint เลขที่ ยี่สิบสี่ เป็นช่อง ทู โฟร์ ยู เลขที่ ยี่สิบห้า เป็นช่อง จี เอ็ม เอ็ม เลขที่ ยี่สิบหก คือช่อง Now เลขที่ ยี่สิบเจ็ด คือช่อง แปด เลขที่ ยี่สิบแปด คือช่อง สาม เอส ดี เลขที่ ยี่สิบเก้า คือช่อง โมโน และกลุ่มช่องรายการทั่วไปที่มีความคมชัดสูงหรือ เอช ดี เริ่มตั้งแต่เลขที่ สามสิบ คือช่อง เอ็ม คอท เลขที่ สามสิบเอ็ด คือช่องวัน เลขที่ สามสิบสอง คือช่องไทยรัฐทีวี เลขที่ สามสิบสาม คือช่อง สาม เอช ดี เลขที่ สามสิบสี่ คือช่องอมรินทร์ทีวี เลขที่ สามสิบห้า คือช่อง เจ็ด เลขที่ สามสิบหก คือช่อง พี พี ทีวี การถูกบังคับให้ต้องเรียงช่องใหม่ทำให้ผู้ประกอบการทั้งช่องดิจิทัล เคเบิลทีวี และช่องดาวเทียม ยื่นฟ้องศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนประกาศดังกล่าว
การที่กสทชจะไปกำหนดให้หนึ่งช่องที่หนึ่งถึงสามสิบหกช่องแรกเนี่ยต้องจัดเรียงให้เหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คือว่ามันจะทำให้ความแตกต่างของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมันไม่แตกต่างกันนะครับพอมันไม่เกิดมันไม่แตกต่างกันเนี่ยสิ่งที่จะต้องเอ่อมีปัญหาอันดับแรกเลยคือโครงข่ายเคเบิลทีวีเพราะโครงข่ายเคเบิลทีวีของเราเนี่ยมีการค่าบริการเป็นรายเดือนทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มของเราไม่ได้ต่างจากแพลตฟอร์มอื่นใครจะมายอมจ่ายเงินค่าเคเบิลทีวีล่ะครับ
เหลือเพียงวันเดียวเท่านั้นที่ประกาศของกสทช.จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ หากผู้ประกอบการรายใดไม่ทำตาม ก็จะมีโทษปรับทางปกครองวันละ สอง ล้านบาท ขณะที่ศาลปกครองจะนัดไต่สวนอีกอย่างน้อย สาม คดีที่เกี่ยวข้อง ต่อกรณีที่ผู้ประกอบการยื่นฟ้อง ขอให้ยกเลิกประกาศเรียงช่องดังกล่าว ภัทราพร ตันงาม ไทย พี บี เอส รายงาน